ข้อมูล เป็นการวางแผนและส่งงานวิจัยศาสตร์นะคะ
สรุปผลการดำเนินงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลการสอบของนักศึกษา และเพื่อทราบผลการเรียนรู้โดยรวมของผู้เรียนในแต่ละวิชา ทั้งนี้ได้รับการนิเทศการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนจากคณะนิเทศจากสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ในการกำกับติดตามดูแล การจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนักศึกษากศน.อำเภอพรรณานิคม ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามในรูปแบบออนไลน์อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการอ่านให้กับเยาวชน นักศึกษาให้เห็นความสำคัญการเรียนรู้ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคมได้มอบหมายให้นายธวัชชัยผ่านสุวรรณ นายชัยวัฒน์แก้วดี นายวรชัยสุวรรณชัยลบ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตรการสำรวจและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น เก้าใบงาน รุ่นที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกณ ศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทรัพยากรชีวภาพและกายภาพ สร้างและปลูกฝังคุณธรรม มีความรัก และเห็นคุณค่าทางพืชพันธุ์ไม้ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยนายปิยะดาบชัย และนางสาวสุกัญญาเปรียน ข้าราชการครูกศน.อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานกศนจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชันชัยพลกองเสงผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี และมอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานให้ที่ประชุมได้รับทราบ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมการประเมินคัดเลือก กศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานกศนจังหวัดสกลนคร โดยมีกศนตำบลเชิงชุม เข้าร่วมการคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus เพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานกศนจังหวัดสกลนครต่อไป วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรกศนอำเภอพรรณานิคม ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศนอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศนอำเภอพรรณานิคม เป็นประธานในการประชุมและชี้แจงข้อราชการแนวทางการดำเนินงานให้ที่ประชุมได้รับทราบ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา แปดนาฬิกาตรง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศนอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง ณ กศนอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของบุคลากรครูให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาตรง นายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศนอำเภอพรรณานิคมได้มอบหมายให้ นายปิยะดาบชัยครู พร้อมด้วยนางพัชราภาผ่านสุวรรณ นายวรชัยสุวรรณชัยรบ ครูกศนตำบลเชิงชุม เข้าร่วมกิจกรรมและรับใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อเชิดชูเกียรติประเภทเครือข่ายที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมท้องถิ่น เนื่องในวันท้องถิ่นไทย สิบแปด มีนาคมณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงชุม ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนายประคินอันสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงชุม เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกาตรง นายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศนอำเภอพรรณานิคมได้มอบหมายให้ บุคลากรครูกศนตำบล กศนอำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมการประชุมการขับเคลื่อน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านที่ยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการที่ยั่งยืน พรรณานิคมที่รัก สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ระดับตำบล ณ หอประชุมอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการขับเคลื่อน โดยมีนายยันยงพรหมสอนในอำเภอพรรณานิคมเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดีผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาระบบคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสร้างตระหนักถึงคุณค่าของการประกันคุณภาพภายใน และการทำงานเป็นทีม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ณ ศาลาประชาคมบ้านอุดง ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการสร้างเสริมความรู้ความสามารถของบุคคล ให้มีความสามารถจัดการกับตนเอง สิ่งแวดล้อมให้มีความสุข และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้ นายปิยะดาบชัยครู พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูกศน.อำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมต้อนรับนางณัฐอร อินดีศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาการคุณภาพชีวิตคนพิการ และนายชูศักดิ์ จันทยานนท์ นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกไทย พร้อมด้วยคณะ ณ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ตำบลนางวอ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ พนักงานจ้าง ทุกตำแหน่งรอบที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม เป็นประธานคณะกรรมการประเมิน พร้อมด้วยนายปิยะดาบชัยครู และนางสาวสุกัญญาเปรียนครูผู้ช่วย เป็นคณะกรรมการเพื่อการประเมินและผลการปฏิบัติงานตามสภาพจริง และเพื่อเป็นการพัฒนางานของพนักงานราชการ พนักงานจ้าง ให้บรรลุเป้าหมายผลสำเร็จของงานที่กำหนด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาตรง นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการพัฒนาทักษะชีวิต การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ชุมชน โครงการช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมจังหวัดสกลนคร ณ ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนวัดมหาสมณกิจภาวนา บ้านวังยางหมู่ที่สอง ตำบลวังยาง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีจิตใจเข้มแข็งในการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้กลุ่มเป้าหมาย